สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนุ่มนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการไล่สเกลขั้นพื้นฐานนะครับ วันนี้ไปกันเลยสเกล G Major เอาเราเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือสายที่หกนะครับ ต่อไปเป็นสายที่ห้านะครับ สายที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปนะครับ มาดูรูปแบบวิธีการวางนิ้วนะครับ เริ่มจากนิ้วชี้นะครับ ช่องที่สามนะครับ อ่า ทวนอีกครั้งนะครับ ต่อไปเป็นออกเทปที่สองนะครับ เริ่มจากช่องที่ห้านะครับ สายที่สี่นะครับ นี่ครับโน้ตนะครับ อ่าต่อไปเป็นรูปแบบในการวางนิ้วนะครับ ครับ ต่อไปเป็นการไล่รวมกันนะครับสองออกเทปนะครับ อีกอีกครั้งนะครับ ครับ ในสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ